ตามติดชีวิตพอชพาน้องพอชมาดู เดอะฟาร์มโคราชนะครับ ก็อยู่ในเซ็นทรัล มีปลา กุ้ง อันนี้อะไรไม่รู้ อะไร กระต่าย ปลา นี่กระต่ายกระต่าย น่าจะเน้นประมาณกระต่ายนะผมว่า โอ้ตัวใหญ่เนาะ ถ้าตัวเล็กจะถูกกว่านี้ นี่มาดูกันได้นะครับ อยู่ในเซ็นทรัล อืม มีให้อาหารด้วย แล้วก็นก นกหงส์หยกนะ เคยคิดจะเลี้ยงนะ แต่ว่าตายหมดแล้ว ส่วนมากจะมีแต่กระต่าย มีไก่ด้วย พาเด็กๆมาดูได้นะครับ ถ้าไม่ใช่ช่วงเลี้ยงสัตว์ หรือจัดงานก็ตรงนี้ก็มีนะ นกคุมอเมริกา เออ ดี โอ้ ไข่นกกระทา เนี่ยฮะ ใครเคยเห็นไหม เคยเคยเห็นแต่ในรูปอะตัวนี้เออ โอเคเลย โอ้ แบบขาว พอมันไข่มาปุ๊บ ไข่ก็จะไหลออกมา กุ้ง โอ้ กลัวกล้องเลยนะ กลัวกล้องเลยนะ ขยับหนี โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไร โอเค จบ จบคลิปโดยให้พี่พั้นธ์ให้อาหารกระต่าย โอเคครับ พันธ์บ๊ายบายหน่อย โอ้โห โอ้โห